นี่คือสานทิ้งนกขุมนะครับเนาะนี่ คนไหนครับผมอยากได้สานได้ทิ้งนกขุมนะครับเนาะอยากสานเองครับผมเนาะ เนาะพี่น้องเนาะครับผม มันจะหยองๆแบบนี้แหละครับผมสาน อธิบายสานให้เบิ่งครับผม เนาะพี่น้องเนาะครับผม มันจะหยองๆแบบนี้แหละครับผมสาน อธิบายสานให้เบิ่งครับผม นะครับเนาะพอสุดแล้วเราก็เฮ็ดอีกครับผมแล้วก็สาน อีกรอบหนึ่งครับผม ดูห้ามกะพริบตานะครับผมครับสานไปแบบนี้นะครับนะไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นยาวเป็นตาทิ้งนกกลุ่มเองนะครับนะ นี่ การสาน นี่คือสานทิ้งนกกลุ่มนะครับนะนี่ คนไหนครับผมอยากได้สานได้ทิ้งนกกลุ่มนะครับเราอยากสานเองครับผมนะ นี่นะครับนะ อันนี้คือผมค่อยไล่ไปทีละตาครับผม นี่นะ ก็ต้องไล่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 ให้มันมาครับนะ อันนี้คือผมค่อยไล่ไปทีละตาครับผม นี่นะ ก็ต้องไล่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 ให้มันมาขอบคุณทุกกำลังใจครับผม อาจจะดีมาเวพระธรรมสารที่ ปูบทท่านสารบทท่านเป็นครับผมเนาะ ทักทายเพื่อนๆสองจะนำไปเนาะก้อยเจียวก้อยนะครับเนาะ ครับผม อันนี้คือเอา ตาหลักมันแล้วเนาะครับเนาะตาหลักมันแล้วครับผม เห็นไปทักทายเพื่อนๆนะครับเนาะครับผมเอามาเนบแบบนี้ครับเอาครับ ครับผม เนาะเกิด นี่ก็ ครับผม เนาะเกิด นี่ก็จำตัวนี้ครับผมเอากระดึงครับผมนี่ก็เป็นตา เนาะ มันก็เกี่ยวแบบนี้ครับผม ปูบทท่านสารบทท่านเป็นครับผมเนาะ ทักทายเพื่อนๆสองจะนำพี่น้องก้อยเจียวก้อยนะครับเนาะ ครับผม ที่สุดครับผมเองไปเรื่อยๆครับผมให้ได้จัก13 ข้อแล้วครับเนาะในนกขุมครับผม ครับผม ก็เกิด นี่ครับ อันนี้คือเอา ตาหลักมันแล้วเนาะครับเนาะตาหลักมันแล้วครับผม นี่ ครับเนาะ ได้เป็นหนึ่งตาครับผมนี่เนาะครับเนาะ เนาะพี่น้องเนาะครับผม มันจะหยองๆแบบนี้แหละครับผมสาร อธิบายสารให้เบิ่งครับผม ที่สุดครับผมเองไปเรื่อยๆครับผมให้ได้จัก13 ข้อแล้วครับเนาะในนกขุมครับผม มันก็เกี่ยวแบบนี้ครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวเดียวชาวคีเตอร์ทุกคนครับผม ตาชลีมณีที่มา สอนวิธีครับผมสารทิ้งนกขุมนะครับนะสารทิ้ง ครับผม ก็เกิด นี่ก็จำตัวนี้ครับผม เขาก็ดึงครับผมนี่ก็เป็นตา เนาะ วิธีการสานครับผมนี่ เขามาเกี่ยวแบบนี้ครับผมเกี่ยวก้อยแบบนี้เนาะ ครับผมผู้สานมาท่านเปลี่ยนจากสานนี่ เนาะ ได้เป็นหนึ่งตาครับผมนี่เนาะครับเนาะ นกกลุ่มนะผู้ใดอยากสานเป็นห้ามกับพริบตานะผม แต่สาชลีที่จ้องให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะครับผมที่สานประมาณนี้ครับผมเนาะนี่ครับผม นี่ เนาะ ได้เป็นหนึ่งตาครับผมนี่เนาะครับเนาะ นี่คือสานจริงนกขุมนะครับเนาะนี่ คนไหนครับผมอยากได้สานได้ทิ้งลูกกลุ่มแล้วก็เราอยากสานเองครับผมนะ นะครับเนาะพอสุดเราเขาก็เฮ็ดอีกครับผมแล้วก็สาน อีกรอบหนึ่งครับผมนี่ดูห้ามกะพริบตานะครับผม นะครับเนาะพอสุดเราเขาก็เฮ็ดอีกครับผมแล้วก็สาน อีกรอบหนึ่งครับผมนี่ดูห้ามกะพริบตานะครับผม นี่คือสานทิ้งลูกขุมนะครับเนาะนี่ คนไหนครับผมอยากได้สานได้ทิ้งลูกกลุ่มแล้วก็เราอยากสานเองครับผมนะ นี่เขามาเกี่ยวแบบนี้ครับผมเกี่ยวคอยแบบนี้เนาะ ครับผมผู้สานมาท่านเปลี่ยนจากสาน นี่คือสานทิ้งลูกขุมนะครับเนาะนี่ คนไหนครับผมอยากได้สานได้ทิ้งลูกกลุ่มแล้วก็เราอยากสานเองครับผมนะแบบสานไปแบบนี้นะครับนะไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นยาวเป็นตาทิ้งนกกลุ่มเองนะครับนะ นี่ การสาน นะครับนะ อันนี้ผมค่อยไล่ไปทีละตาครับผม นี่นะ ก็ต้องไล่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 ให้มันมานกกลุ่มนะผู้ใดอยากสานเป็นห้ามกะพริบตานะผม แต่ตาเชลีที่จ้องให้เบิ้งนะพี่น้องเนาะครับผมที่สานประมาณนี้ครับผมนะนี่ครับผมนกกลุ่มนะผู้ใดอยากสานเป็นห้ามกะพริบตานะผม แต่ตาเชลีที่จ้องให้เบิ้งนะพี่น้องเนาะครับผมที่สานประมาณนี้ครับผมนะนี่ครับผมครับนะ อันนี้ผมค่อยไล่ไปทีละตาครับผม นี่นะ ก็ต้องไล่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 ให้มันมา สวัสดีเพื่อนๆชาวเดียวชาวคีเตอร์ทุกคนครับผม ตาชลีมณีที่มา สอนวิธีครับผมสานทิ้งนกขุมนะครับนะสานทิ้งสานไปแบบนี้นะครับนะไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นยาวเป็นตาทิ้งนกขุมเองนะครับนะ นี่ การสาน ดู นี่เขามาเกี่ยวแบบนี้ครับผมเกี่ยวคอยแบบนี้เนาะ ครับผมผู้สานมาท่านเปลี่ยนจากสาน เราก็เกี่ยวแบบนี้ครับผมเกี่ยวแบบนี้เขาก็ค่อย ทีละตานะครับเนาะ ดู เราก็เกี่ยวแบบนี้ครับผมวิธีการสานครับผมนี่ ที่สุดครับผมเองไปเรื่อยๆครับผมให้ได้จัก13 ข้อแล้วครับเนาะในนกขุมครับผม นี่ นะครับเนาะ ได้ไปหนึ่งตาครับผมนี่เนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม อาจจะรีมาเวพระธรรมสารที่เกี่ยวแบบมีห้องค่อย ทีละตานะครับเนาะ นะครับเนาะพอสุดเราเฮาก็เฮ็ดอีกครับผมแล้วก็สาน อีกรอบหนึ่งครับผม ดูห้ามกะพริบตานะครับผม ที่สุดครับผมเองไปเรื่อยๆครับผมให้ได้จัก13 ข้อแล้วครับเนาะในนกขุมครับผม เกี่ยวแบบมีเฮาค่อย ทีละตานะครับเนาะ น้องพี่น้องเนาะครับผม มันจะหยองๆแบบนี้แหละครับผมสาร อธิบายสารให้เบิ่งครับผม อันนี้คือเอา ตาหลักมันแล้วเนาะครับเนาะตาหลักๆมันแล้วครับผม นี่ นะครับเนาะ ได้ไปหนึ่งตาครับผมนี่เนาะครับเนาะ ที่สุดครับผมเองไปเรื่อยๆครับผมให้ได้จัก13 ข้อแล้วครับเนาะในนกขุม